กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ
มักสาม
มื้อนี้บ่าวแอมเราทงก็ได้มีโอกาสเดินทาง
วงกลมลงเลย
มาติดตามตัวเลข
ติ๊กมักสามสี่
กับเซียนติ๊กเนาะครับเนาะ เซียนติ๊กครับท่านผู้ชม เพิ่นกำลังจดเลขสูตร
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ที่เด็ด ที่เด็ดครับ
ที่เปรียบเทียบใส่กับอัน
เป็นเลขสูตรที่เด็ดเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ
แม่นที่เปรียบเทียบใส่กับฝัน
เข้ามาหลายงวดแล้วล่ะครับ
แป๊บ
ก็มากันหลายช่องครับท่านผู้ชมมากันหลายช่อง
แม่น เพราะว่ามันเป็นเลขเลขเลขกับเลขสูตรกับเลข
บ่าวแอมหูยินข่าวก็ได้มาติดตามให้ เอฟ ซี เบิ่ง ว่าสิได้เลขตัวใดดีๆเด็ดๆเนาะครับเนาะ ก็ไปรับชมกันครับท่านผู้ชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำไปด้วยครับเด้อ ไปไปเข้าไปหาเจติกครับ กำลัง
เก้าห้า
จดให้ครับท่านผู้ชม กำลังจด
อันนี้อันนี้งวดวันที่สิบเจ็ดนะ
ตัวเลขให้เนาะครับเนาะ งวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์เนาะครับเนาะ
ใช่กุมภาพันธ์หกห้า
ครับผม
สวัสดีนะคะเป็นช่องนะคะมันนี้มาหาเซียนติ๊ก อยู่อำเภอสามชัยก็เลยมาหาตัวแม่ติ๊ก
อันนี้คือ อันนี้คือตัวที่ที่วงกลมนะ ตัวที่
เซียนติ๊กกำลัง
ตัวเน้น
อ่ะ
เขียนตัวเลข
ตัวเด่น
อ่ะเดี๋ยว
นะคะท่านผู้ชม
อันนี้ อันนี้ตัวเด่น จับ ตัว เด่น อ่ะ ติ๊กให้เด่น ติ๊กให้เด่นที่หกหนึ่ง หกห้าหกห้านี่พอถึงจักเทือติ๊กนี่ มันเป็นป้ายรถของพ่อเลยได้พ่อ <laughs> ศูนย์ห้า สี่ห้า สี่หนึ่ง แล้วก็สามสี่ แล้วก็อะไรสามเลขสามตัวสามหาง แม่นอยู่อ่ะอยู่อ่ะถึงอยู่แล้วเนาะ เฮ็ดมาแต่เขียวสองปีแล้วบ่บ่สิจักเทีย
<laughs>
แต่ว่า แต่ว่าตีหัง มันบ่เข้าอย่าว่าติ๊กเด้อพี่น้อง
เลขบ่เข้าก็มาซอยซื้อเสื้อผ้าเส้นจิกในเด้อครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็ บ่พลาดดอกครับผมงวดที่ผ่านมาก็เต็มๆอยู่ครับ
ติ๊กเข้าสองงวดแล้วนะ สองงวดต่อกัน
เกือบ เกือบแม่นได้เข้าโรงพยาบาลครับงวดที่ผ่านมา
เกียบแม่นสวอยคันแม่นคันแม่นตั้ง
บ่แม่นว่าเลขบ่ถูกเลยครับถูกเลขเด้ครับนั่นเกือบได้เข้าโรงพยาบาลนั่น
คันแม่นคันแม่นตั้งกล้องนำบ่
ถึงว่าสองหัวแล้วมันบอกค่ะเซียน
แม่นค่ะ แต่ว่างวดอันเก้าสองน่ะ เก้าสองนี่เนาะ
ค่ะ
เก้าสอง เก้าสองติ๊ก ติ๊กติ๊ก ติ๊กได้นิดเดียวเองค่ะเก้าสอง ติ๊กได้นิดเดียว แต่ไม่ขาดทุน แต่ว่างวดนี้ได้ใช้หนี้ค่ะ ได้ใช้หนี้พี่น้องเอ้ย จนสิเป็นลมเนาะ
จะสิเป็นลม
ใส่หลายบ่ค่ะใส่ใส่นี่จนเบิด
คำว่าใช้หนี้จนเบิดคือแบบว่าไปติดหนี้ก็จอกกระแจกแหม ก็บ่ได้หลายดอกก็ได้อยู่สองหมื่นกว่าๆนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ได้สองหมื่นกว่า
แต่มันดีใจจริงๆสามตัวมันบ่เส้นติก
ถือว่าได้หลายอยู่ได้เนาะค่ะเนาะ
ๆแม่นค่ะ เพราะว่าในชีวิตหนูน่ะไม่เคยไม่เคยถูกหวยที่จะได้ถึงหมื่นสักทีน่ะแหม แต่เกิดมาน่ะแต่ถือกี่สิบบาทแม่น
มีแต่ให้คนอื่นถือติ
เอาเอาอันไหนก่อน เอาเอาตารางสูตร
ก็ต้องดูสูตรก่อนนะ
เอาตารางสูตรก่อนเนาะ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับ
อันนี้คือตารางสูตรเด้อ
วันนี้นะคะเซียนติ๊กเพิ่นสิให้
ตารางสูตรครับท่านผู้ชมตารางสูตร
สูตรนะคะ
ตารางสูตรของเซียนติ๊กค่ะท่านผู้ชม
เบิ่งสูตรนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ตารางสูตร
สูตรของเซียนติ๊กนะครับ สูตรของเซียนติ๊กงวดนี้นะครับตารางสีมีอยู่หกช่องนะครับ เห็นบ่เนาะนะครับอ่ะ
ครับผมเห็นอยู่ครับ
เห็นอยู่ครับเห็นอยู่
มีมีอยู่หกช่องนะครับ
ครับ
เพิ่นสิได้หกได้เจ็ดได้ศูนย์ได้หนึ่งได้สี่ได้ห้านะครับ
ครับผม
แล้วบัดที่นี่ ตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นของเซียนติ๊กที่สิบ่มักมาในช่องนี้
ครับ
ตัวเด่นสิเด่นตั้งหากนะครับ
โอ้
เด่นตั้งหากคือเด่นสาม
เด่นสามเนาะครับเนาะ
อ่าเด่นสามรองห้า
รองห้าครับ
ครับ อ่าผู้จับเพิ่นจับออกมานี่ พี่น้องก็สิตาลายอยู่นะครับ อันนี้เป็นสูตรนะครับเขาต้อง
โอ้ครับ
จับตามสูตรซะก่อนนะครับ
ครับครับผม
จับตามสูตรซะก่อนบัดที่นี่เพิ่นจะค่อยสิมาคัดตัวที่เพิ่นเน้นตัวที่เพิ่นมักนะครับ
ครับ โอ้
ตามสูตรของเพิ่นนี่เพิ่นสิมีหกเจ็ดหกหนึ่งหกห้า
ครับ
ศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า สี่ห้าสี่หนึ่งเจ็ดสี่แล้วก็มีสามสี่สามเจ็ดสามหก
ครับ
นะครับ อันนี้เป็น เป็นเต็มสูตรของเพิ่นนะครับ
โอ้เป็นสูตรเป็นสูตร
ชุดที่เป็นเต็มสูตรของเพิ่นนะครับ
ครับ
แล้วบัดที่นี่นะครับบัดที่นี่เพิ่นก็สิยก ยกตัวที่มันเด่นออกมานะครับ ผู้ที่เด่น
ครับ
ผู้ที่น่าลงทุน นะครับที่ตัวใดแน่บัดที่นี่
เอา จับเตะจับออกมาจากในชุดตัวนั้นแล้วเนาะครับเนาะ
ครับผมคือคัดออกจากชุดตัวนี้
เด่น
โอ
แล้ว
สามร้องห้า
ครับครับครับ
คัด
ครับ
คัดออกจากตัวนี้
คัด
โอ้
อ๋อคัดออก
ออกจาก
ครับ
ตารางนี้
คัดออกจากตาราง
อืมครับครับ
นะครับ
ค่ะท่านผู้ชมก็ต้องพิจารณาเบิ่งนะคะ อันนี้เป็นตารางอันนั้นเพิ่นตัดเพิ่น
จับให้แต่ตัว
บัดนี้
แยก
เด่น
คัดออกไปแล้วนะครับ
ออกมา เป็นชุดเน้นๆนะคะท่านผู้ชม
ครับ
นี่คือเน้นๆทั้งหมดหก
เนาะ
เน้น
โอ
คู่
เน้น้
หกคู่เนาะครับเนาะ
ครับ
คู่
เบิ่งเอาด้วยครับท่านผู้ชม
เด่นสามรองห้า
เด่นสามรองห้าเนาะครับเนาะ
ครับ
สามรองห้านะคะ จับคู่เด่นนะคะได้เก้าคู่เอ้ยไม่ใช่หกคู่
ได้หกคู่นะครับ
ได้หกคู่พี่น้อง
หกคู่แล้วก็สามหาง
ก็จะมีสามสามสามตัวสามสามหางด้วย
ครับอ่ะพอให้พ่อเฮงไล่มาให้ฟังก่อนครับ
ครับ เพื่อเพิ่นจับออกมานี่นะครับ เด่นสามรองห้านะครับ
ครับ
หกหนึ่งนะครับ
ครับ
หกห้า
ครับ
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
แล้วก็มีสี่ห้า
สี่ห้า
สี่หนึ่งสี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
แล้วก็มีสามสี่
ครับผม
ครับผมแล้วก็มีสามตัวอีกสามชุดนะครับก็มีหกสี่ศูนย์
ครับผม หกสี่ศูนย์
ห้าสามเจ็ด
ครับ
แล้วก็เจ็ดหนึ่งห้า
เจ็ดหนึ่งห้าเนาะครับ
ถ้าพี่น้องสังเกตเบิ่งว่าเลขสามตัวกับสองตัวมันคือบ่ไปน้ำกัน
ครับ
แสดงว่าสามตัวจะเป็นเลขบนเนาะ
โอ้ ครับครับ
เลข เลขสองตัวจะเป็นเลขล่างโดยเพิ่นให้เน้นสามถ้าพี่น้องสังเกตเบิ่งสามสิมีได้แค่แค่สามสี่
ครับ
ชุดเดียว
โอ
นะครับ
อื้ ม
เด่นสามเนาะ
อ
เด่นสามจะ
ค่ะเนาะ
๋อ
มีสามสี่อยู่ชุดเดียว
อ๋อ
ส่วนรองห้าก็จะมีสี่ห้าหกห้าและก็ศูนย์ห้า
ครับ
นะครับ
อืม
แสดงว่าคู่นี้บ่ปันใดนะครับอีกสองคู่นี้บ่ปันใด
ครับครับครับ
แม่น
นะครับว่าว่าไงก็เป็นคู่กัน
เด่นสาม
โอ้ ครับครับครับ
นะครับอันเป็นสูตรของเพิ่นเนาะครับเนาะ
เด่นสามกับสามสี่ค่ะท่านผู้ชม
สูตรของเซียนติ๊กสิมาแบบนี้นะครับ
ครับ
เด่นสาม
พี่น้องเบิ่งให้เข้าใจพี่น้องก็สิเบิ่งง่ายนะครับ
อืม
สูตรแนวทางของเซียนติ๊กนะครับ
อืม
อันนี้พี่น้องก็ไปพิจารณาลองเบิ่ง
ครับ
อาจจะเป็นโชคลาภแต่บ่เป็นโชคลาภก็ อันนี้ก็คือว่านั่นแหละนะครับเพราะว่าก็แนวทางก็คือแนวทางบ่มีผู้ใดฮู้ว่ามันสิออกตัวใดบ่มีใครฮู้ว่ามันสิมาตัวใด
ครับผม ครับ
อันนี้ทางช่องของเราก็เป็นแค่เพียงสื่อนำเสนอ
โอ้ครับครับ
ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับวันนี้เราก็มากันหลายช่อง
ครับผม
นะครับ ตัวเฮงอาจสิบ่ยาวจักหน่อย ให้พี่น้องช่องอื่นเพิ่นสอบถามเจ้าของสูตรเพิ่นนำนะครับ
ครับผมพอเทือง
เขามาจากงวดแล้วค่ะอันนอกที่
ถามเลยครับ อ่ะให้เจตังถามนะครับเนาะ
เซียนติ๊ก
ที่เข้าที่ที่ที่เข้ามาตั้งแต่
เจตังเป็นคนถาม
ตั้งแต่ปีใหม่ตั้งแต่ปีใหม่มา
เพราะว่าแอดเจตังบ่ได้หามาหาอันโดดแล้วเนาะก็เลยอยากอ่า
โอ้ยบ่แม่นแปะปีละบ่
ทวน ทวนนิดนึงว่าตัวเลขสถิติเป็นจังไดเนาะความแม่นยำเขามาจากงวดแล้ว
ตั้ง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 แต่ตั้งแต่ปีใหม่มานะตั้งแต่ปีใหม่มานี่
ค่ะ
ก็เข้าก็เข้ามาสองงวดละสองงวดสองงวดสามงวดละ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะเข้ามาสองงวดสามงวด งวดที่แล้วของติ๊กให้งวดที่แล้วนั่นติ๊กให้เด่นหกรองศูนย์
เดือนหกล่องศูนย์บ่ค่ะ
จ้ะเด่นหกรองศูนย์แล้วทีนี้น่ะ เลขน่ะ เลขน่ะหนูเข้าสามตัวท้าย แต่ว่าตัวเลขที่ติ๊กวงกลมที่ติ๊กเน้นน่ะ ติ๊กแบบติ๊กบ่ได้ติ๊กบ่ได้วงกลมแปดศูนย์แต่ว่าติ๊กให้เขาแปดศูนย์
หืม
ติ๊กเขาให้ติ๊กให้ไอ้มันมีแปดศูนย์
ค่ะ
นี่มันเป็นห้าแปดศูนย์เดี๋ยวติ๊กเอาให้ดูเด้อ
ค่ะ
เนี่ยเป็นเป็นเป็นห้าแปดศูนย์แต่ว่าคือสามหางของติ๊กเนี่ย คือสามหางของติ๊กเนี่ยติ๊กจะหายทุกคนเลยเด้ คือคือให้จับเอาเลยสามหางเนี่ย
ค่ะ
สามหางตัวนี้มันจะเข้าเลขท้ายสามตัว ทุกคนก็ได้แม่หาศูนย์เก่าทุกคนแฟนคลับที่ส่งให้ในไลน์นะ
ห้าศูนย์เก้า
ค่ะ
ข้าเจ้ากับพักกันได้
ลงเฟซลงไลน์เนาะค่ะเนาะ
แมนค่ะลงเฟซลงไลน์
ค่ะ
จ้ะ ติ๊กบ่ค่อยได้เฮ็ด YouTube
บ่มีเวลา
ติ๊กติ๊กติ๊กบ่มีเวลาติ๊กจักยากหยัง
ค่ะ อยากขายของเหรอค่ะ
แม่นค่ะอยากขายของจักว่าขายอีหยังแน่เป็นขายหยัง
พี่น้องที่ขายของอันอาหารเสริมบ่ค่ะ
แม่นค่ะ เนี่ยกำลังตอนนี้กำลังลง เพราะว่าติ๊กพัก
เสียงรบกวนเลยด้วยค่ะท่านผู้ชม
เพราะว่าติ๊กพักไอ้ติ๊กพักพักไปสามสามเดือนสามเดือนแล้วทีนี้น้ำหนักมันก็ขึ้น เพราะว่าเราไปฉีดวัคซีนมา ก็เข้าใจกันนะทุกคนบางคนก็กินข้าวแซ่บแซ่บกินข้าวแซ่บบ่อยากออก มันก็เลยไข้ขึ้นไข้ขึ้น
เดี๋ยวจังไดท่านผู้ชมจังทักทายตามเบอร์ที่ติ๊กให้กันแล้วกันส่วนส่วนเรื่องอะไร
จ้ะ อ่า
อาหารเสริมความสวยความงาม
จังจังว่ากันอีกเทื่อนึง
เดี๋ยวโชว์โชว์โชว์อีกนิดนึง
อันนี้อันนี้ อันนี้งวดที่แล้วนะ
จะมีเบอร์โทรให้
อันนี้งวดที่แล้ว
อ๋ออันนี้
อืม
อันนี้งวดที่แล้ว
ให้ดูงวดที่แล้วก่อนนิดนึงนะคะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
งวดที่แล้วเนี่ยก็คือตัวเลขก่อน
อันนี้งวดที่แล้วค่ะท่านผู้ชม
จะเข้าอะไรนะ
ห้าศูนย์เก้า
ห้าศูนย์เก้าเลขหน้าเนาะ
ใช่ห้าศูนย์เก้าเลขหน้า
เลขอ๋อเลขหน้าหรือเลขท้าย
เลขหลังเลข
เลข
เรียกหลัง
หลังเลขท้ายเลขท้าย
ท้ายเนาะ
ท้าย
อ่ะ
เลขท้ายสามตัวเนาะค่ะเนาะ
ใช่ เลขท้ายสามตัว
แต่ว่าที่บอกเขาอีกอย่างกว่า
แปดศูนย์
แปดศูนย์ใช่ไหม
ค่ะแปดศูนย์ค่ะ มันก็จะมาแบบนี้
อ๋อ แต่ว่าเลขตารางเข้าเนาะ
ใช่ใช่ แล้วก็ อันนี้ติ๊กก็ซื้อ ติ๊กซื้อนะ
ฮะ
ติ๊กซื้อนะนี่ห้าแปดศูนย์นี่ติ๊กก็ซื้อ
ค่ะ
แต่ว่าก็คือว่านั่นแหละเลข เลขมันอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะเลขมันขันแมนขันว่าถ้าจะลงทุนคือมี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 
ที่ที่เป็นคู่
ใช่ค่ะ ที่เป็นคู่ก็จะมี
นี่เด้อพี่น้องเด้อบัดนี้หลังจากที่หกคู่แล้วเพิ่นก็มาคัดออกอีกให้เหลือสามคู่นะครับ
โอ้ครับครับครับ
มันคัดอีกสามคู่นี่ก็สิได้หกห้าสี่หนึ่งและก็สามสี่นะครับ
โอ
เหลืออยู่แค่สามคู่นะครับ
้ครับครับ เหลือสามคู่เท่านั้นเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้ยเด็ดคักครับท่านผู้ชม
เป็นแนวทางของเซียนติ๊กนะครับ สูตรคำนวณ
เซียนติ๊กเนาะครับเนาะจากเลขได้หลายตัวท่านผู้ชมอาจจะว่าโอ้ยคือหลายตัวแท้
ครับ
แต่บ่แม่นเด้อครับท่านผู้ชมบ่แม่นเนาะ
อันพี่น้องเบื้องจบก็สิฮู้ว่าเอาไปเอามาเอาไปเอามาสิเหลือคู่เดียวนะครับ
ครับผม
ให้เด็ดๆเลยเป็นบ่พ่อยิ่ง
เอาไปเอามาเพิ่นสิเหลือคู่เดียวนะครับ
อืม บ่ครับโอ้
หลังจากที่สามคู่แล้ว
โอ้ครับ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 ที่เด็ดแห้งครับเซียน
จากหกคู่เหลือสามนะคะท่านผู้ชม
สมชื่อเซียนอยู่เนาะครับเนาะ
จากหกเหลือสามครับ จากสามก็สิเหลือหนึ่งแล้วบัดที่นี้แต่ว่าหวยสิออกตัวใดก็บ่รู้นะครับแต่ว่าเพิ่นมีความมั่นใจ
อืม ครับ เพิ่นถอดออกมาให้แล้ว
ว่า ครับเพิ่นก็สิถอดเด็ดๆอีกจักคู่หนึ่ง
โอ
โดนใจพี่โดนใจน้อง
นะค้รับ
ครับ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 
เนาะพี่น้องนะคะสำหรับตัวเลขนะคะ
อ่ะถูกอกถูกใจซ้ำใดก็พี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
อ่า
คู่
เด้อ
คุณพ่อครับอัน
เหลือ
ครับผม
ย้ำอีกนะครับพ่อเฮง
สามคู่นะคะแล้วก็สามหางนะคะท่านผู้ชม
ครับ อ่าผู้อยู่ไกลอาจจะบ่เห็นเนาะครับเนาะ
ครับผมครับผม
เพิ่นถอดออกมาสามคู่นี่ก็สิมีหกห้าสี่หนึ่งแล้วก็สามสี่
โอ้ครับครับครับเข้าใจแล้วครับ
นะครับ ถอดออกมาจากหกคู่เหลือ
ห้าสี่หนึ่ง
ครับผม
สามคู่
สามสี่ครับ
ครับผม
นะครับบัดที่นี่สิให้เซตที่เพิ่นถอดเด็ดๆจากคู่ก็ได้ที่มั่นใจ
อ่ะ
เหลือคู่เดียว
อันนี้ ออกบ่ออกบ่รู้มาบ่มา
ตอนนี้เหลือคู่เดียว
ออก
บ่รู้สิให้เพิ่นถอดให้เหลือคู่เดียว
ออก
อืม
นะครับ
ออกบ่ออกบ่รู้แต่ว่า
ครับ เอามักเลย
เท่าที่รู้ก็คือ
อ่ะ
มักสามสี่
อ๋อสามสี่นะครับอ่า
อืมครับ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 
มักสาม
นี่ละ
นะครับ
สี่ค่ะท่านผู้ชมตัวเดียวกับท่านผู้ชม
คือสรุปลงมานะครับ
มากที่สุดเนาะค่ะนี่เนาะ
มากที่สุดสามสี่
อ่ามักที่สุด
โอ้ครับครับครับ
สามสี่
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ
แต่ว่าติ๊กไม่รู้ว่ามันจะเข้าไหมนะ
ค่ะเจติ๊กชอบสามสี่มากที่
ครับ
แต่มันเป็นความชื่นชอบส่วนตัวของเซียนติ๊ก
ใช่ค่ะมัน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 เป็นเลขที่เลขที่ติ๊กมัก
ครับ
อ๋อ
นี่คือบัตรที่นี่เพิ่นถอดออกมาแล้วว่าคะแนนลงทุนคู่เดียวเพิ่นสิแค่สามสี่คู่เดียวนะครับ
อื
สามสี่
ม
เน้นสามสี่เท่านั้นนะคะท่านผู้ชม
นะครับเน้นสามสี่คู่เดียว
ครับ
อ่าแสดงว่าสองคู่นี่เป็นคู่รองนะครับระหว่างหกหากับสี่หนึ่งที่เป็น
กันไว้
ครับ
ตัวกัน
คู่กัน
กันนะคะเนาะ
นะครับ
บาทนี้เป็น
อันนี้ อันนี้เด่นนะคะเนาะ
หางเดียวโดดๆที่เด็ดคือสามสี่นะครับเนาะ
ที่เด็ดเลยล่ะครับเนาะเซียนเนาะ ครับผมสามสี่ครับ
นี่รอง
พี่น้องแคปหน้าจอไว้ด้วยหันมาทางกล้องพี่น้ำเนี่ยอ่านะอันนี้แนวทางของเซียนติ๊กเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวต้องมีสามดาวกับสิสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะเนาะ
ใบได้เนาะบ่ยิ่งเนาะที่งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้อันสามศูนย์แปดนะครับงวดนี้ของเพิ่นก็มีสามสี่ครับผมเนาะตัวเด็ดๆของเพิ่นถือว่าเป็นตัวเดียวกันกับที่เซียนติ๊กเพิ่นเพิ่นชื่นชอบ
เพิ่นให้สามแปดศูนย์บ่แม่น
แม่นอยู่สามแปดศูนย์แต่ว่าก็มีบางคนเพิ่นซื้อกลับที่นี่ก็ถือว่าของเพิ่นเข้าสามตัวนะเข้าสามตัวแม่น
เนาะ จะได้กระถึกเนาะค่ะเนาะ
แม่นถูกอยู่แล้วล่ะ
ของคุณยายทองใบเนาะ
โอ้ยแต่ถือเศร้าบาทก็สิเป็นลม
งวดนี้เพิ่นก็มีสามสี่นำครับเอาให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาเอาเองเนาะครับนอกจากเลขหลายๆตัวนี่แหละครับคันเต็มสูตรมันก็จะหลายตัวอยู่ครับ แต่ว่า
สองตัวชอบสามสี่
ครับผม
แม่น
เจ็ดหนึ่งห้าเข้าไม่เข้าก็อย่าบ้านะ แต่ว่าด้วยความชอบของของอัน
ของคนให้
โดยเออของคนไห้แบบโดยชอบโดยส่วนตัวน่ะแหม
ครับ
คนให้แนวทาง
จ้ะ ชอบโดยส่วนตัว
เลขสามตัวคือ
เจ็ดหนึ่งห้า
เจ็ดหนึ่งห้า
เจ็ดหนึ่งห้าครับท่านผู้ชมเจ็ดหนึ่งห้าด้วยครับเซียนเพิ่นมักเจ็ดหนึ่งห้า
บอกว่ามัก เป็นแนวทางเท่านั้นเป็นว่า
ถอดออกมาให้ละครับ เลขสามตัวคือเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้าเนาะครับเนาะ
เจ็ดหนึ่งห้าสามสี่
ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับท่านผู้ชม
บ่แน่อาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่งก็ได้นะแอดมิน
ตรงกับรางวัลที่หนึ่งก็ได้นะครับครับผมพอเทืองครับ
นะว่าแอมเนาะ รางวัลที่หนึ่งตามจริงเขาเจ้าบ่ได้เห็นหกตัวได้ครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวบ่าวแอมสิขออนุญาตเอากระดาษ
เขาเจ้าได้มาแค่สามตัวสองตัวนี่แหละครับแต่สามารถถึงรางวัลที่หนึ่งได้ครับผม
กับเซียนเพิ่นมาให้เบิ่งชัดๆครับ ครับผมเลขเซียนติ๊กเนาะครับเนาะคัดออกมาให้แล้วเด้อครับเด้อสามสี่เด้อครับเด้อสามสี่แข็งๆครับท่านผู้ชม เลขสามตัวนี่คือเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าไหมครับขอโทษขออภัยเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้าครับเลขสามตัวครับ เลขสองตัวคือสามสี่สามสี่เด้อครับเด้อท่านผู้ชม นี่แหละครับเอาไปลองซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับเนาะประธานมีโชคมีลาภครับสำหรับคลิปนี้เบาแอมเราตรงกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อครับเด้อเจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะเฮงเฮงรวยรวยๆครับ สวัสดีครับ